เดี๋ยวเราจะมาลองรถจิ๋ว E8 ตัวนี้กันนะครับ รถคันนี้สำหรับเด็กนะ น้ำหนักเบามาก คือยกได้สบายนะครับ อันนี้คือแบบเบาจริงๆ แต่ว่ามันรองรับน้ำหนักได้แค่ 50 โลนะครับ ตัวผมนี่น่าจะเกินมาเยอะละ เดี๋ยวลองขี่ดูเห็นว่าน่าจะได้อยู่นะครับ แต่ speed มันอาจจะช้านิดนึง เดี๋ยวลองดูนะครับ
ว้าว
ประมาณนี้เห็นไหม ก็ได้อยู่นะ แต่มันดูเป็นแบบผู้ใหญ่ขับรถเด็กมากๆเลย ประมาณนี้ครับสนุกดีเหมือนขี่รถเด็กประมาณหนึ่งเลย <laughs> เป็นไงครับ ใช้ได้เนาะคืออันเนี้ยคือแบบเหมาะสำหรับเด็กก็ได้หรือคนร่างเล็กก็ได้แต่ผมนี่น้ำหนักแบบ 70 โลก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ วิ่งเร็วประมาณนึงแต่ไม่เร็วมากเท่านั้นเอง เป็นไง น่าสนใจไหมสีสวยด้วยนะ โอ้เยี่ยมเลย